คุณเชื่อหรือไม่ว่าเพียงคำกล่าวหาเพียงไม่กี่คำสามารถเปลี่ยนชีวิตคนทั้งชีวิตได้ ผู้อำนวยการคนหนึ่งกล่าวหาชายชราเป็นขโมย แต่ความจริงที่ซ่อนอยู่กลับทำให้เขาต้องคุกเข่าขอโทษเพียง10 นาทีต่อมา เรื่องราวนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดความลับและบทเรียนชีวิตที่จะทำให้คุณอึ้งจนไม่อยากละสายตาไปไหน คุณพร้อมหรือยังที่จะรู้ว่าความจริงทั้งหมดเป็นอย่างไร ผู้อำนวยการเดินผ่านลานกว้างของโรงเรียน สายตาของเขามองชายชราที่นั่งอยู่มุมตึก ชายชรามือสั่นถือถุงผ้าเก่า ผู้อำนวยการย่นคิ้ว ความโกรธเริ่มก่อตัวในใจ เขาเดินตรงไปยังชายชรา เสียงรองเท้ากระทบพื้นเรียบดังเอียด ท่านกำลังขโมยของใช่หรือไม่ ชายชรามองเขาด้วยตาเศร้า ใบหน้าลึกของชายชรามีรอยเหี่ยวย่นมากมาย มือสั่นพยายามยกถุงผ้าขึ้น ลมพัดแรงทำให้กระดาษและเศษใบไม้ลอยวนรอบตัว ผู้อำนวยการเริ่มยกเสียงสูง นักเรียนบางคนหยุดทำกิจกรรม สายตาทุกคู่หันมามองชายชรา ความอึดอัดและเงียบสงัดเกิดขึ้นในลานกว้าง ชายชราหอบหายใจช้า แต่สายตาของเขาเต็มไปด้วยความอ่อนโยน เขาพยายามอธิบายด้วยน้ำเสียงเบา ผู้อำนวยการไม่ฟัง เขาก้าวเข้ามาใกล้ มือชี้ไปที่ชายชราอย่างรุนแรง ทันใดนั้น เสียงตะโกนดังขึ้นจากด้านหลัง เด็กนักเรียนคนหนึ่งถือถุงสีแดง นี่ของที่เขาช่วยเก็บของตกอยู่ สายตาผู้อำนวยการเบิกกว้าง มือแข็งทื่อ ความอับอายเข้าครอบงำจิตใจ เขารู้สึกถึงความร้อนวูบขึ้นแก้ม เท้าเหมือนถูกตรึงกับพื้น เสียงหัวใจเต้นแรงในหู ผู้อำนวยการค่อยๆก้มลง เขาต้องคุกเข่าลงตรงหน้า น้ำเสียงสั่นเครือ ขอโทษท่านอย่างสุดใจ ลมพัดแรงอีกครั้ง ชายชรามองเขาอย่างนิ่งสงบ แต่ดวงตาของเขาเหมือนเห็นทุกความอาย รอบลานเต็มไปด้วยความเงียบและความตื่นตะลึง นักเรียนต่างมองไม่กระพริบตาชายชราหยิบถุงผ้าขึ้นอย่างช้าๆ เขาเปิดถุงให้ทุกคนเห็นข้างใน สิ่งของเรียงเป็นระเบียบ แต่มีเอกสารเก่าๆ และรูปถ่ายลึกๆอยู่ข้างใน ผู้อำนวยการเงยหน้าขึ้นมอง ใจเริ่มเต้นแรงผิดปกติ เด็กนักเรียนบางคนเริ่มกระซิบกัน ความสงสัยและความตื่นตะลึงกระจายไปทั่ว ชายชราพูดด้วยเสียงสงบ ทุกสิ่งนี้เป็นของเก่าของโรงเรียน ฉันเก็บรักษาไว้เพราะอยากให้คนรุ่นหลังเห็นความทรงจำ มือของเขาสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังคงหนักแน่น ผู้อำนวยการรู้สึกถึงความอับอาย คำพูดของเขากลับกลายเป็นเรื่องน่าขายหน้า เขาก้มหน้าลง เหงื่อเย็นไหลลงคอ และความเงียบท่วมลาน ทันใดนั้น เด็กนักเรียนยื่นรูปถ่ายเก่าที่ชายชราถือให้ ในรูปมีผู้อำนวยการตอนเด็ก ยิ้มและถือถ้วยรางวัล ชายชรามองเขาแล้วพยักหน้าเบาๆ หัวใจผู้อำนวยการเหมือนหยุดเต้น สายตาเขาช็อกจนไม่อยากเชื่อ เขาพบว่าเขาเคยได้รับความช่วยเหลือจากชายชราตอนเด็ก ทุกความเข้าใจผิดความโกรธทั้งหมดกลับกลายเป็นความผิดหวังในตัวเอง ลมพัดแรงอีกครั้ง ใบไม้ปลิวไปรอบตัว ผู้อำนวยการคุกเข่าตรงหน้าชายชราอีกครั้ง น้ำตาไหลบนแก้ม ผมผิดไปแล้วจริงๆ ผมขอโทษท่านจากใจจริง ชายชราหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงที่เงียบแต่เต็มไปด้วยความเมตตา ทุกคนในลานกว้างเริ่มรู้สึกถึงความหนักแน่นและความอ่อนโยน ความเงียบที่เคยตึงเครียด กลับกลายเป็นความสงบและบทเรียนที่ทรงพลัง สายตาของผู้อำนวยการมองชายชรา แต่ในหัวใจกลับเต็มไปด้วยความสำนึก เขารู้ว่าความผิดพลาดเพียงไม่กี่นาที สามารถเปลี่ยนความรู้สึกและความทรงจำไปตลอดชีวิตชายชราลุกขึ้นช้าๆ มือสั่นเล็กน้อยแต่สายตาเต็มไปด้วยความมั่นคง เขายื่นถุงผ้าให้ผู้อำนวยการถือ สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่ของฉันเพียงคนเดียว แต่เป็นความทรงจำของทุกคนที่เคยอยู่ที่นี่ ผู้อำนวยการรับถุงด้วยมือสั่น รู้สึกถึงน้ำหนักของอดีตและความผิดพลาดของตนเอง ทุกเสียงรอบลานเงียบลง แม้แต่สายลมก็เหมือนหยุดพัด ความเงียบที่หนักแน่นทำให้หัวใจเต้นแรงยิ่งขึ้น ทันใดนั้น ชายชราชี้ไปที่มุมตึกเก่า มีกล่องไม้เก่าเต็มไปด้วยสมุดบันทึกและจดหมาย นี่คือสิ่งที่ฉันเก็บไว้เพื่อวันหนึ่งใครสักคนจะเข้าใจ ผู้อำนวยการก้าวเข้าไปใกล้ เปิดฝาไม้ พบจดหมายที่เขียนด้วยลายมือเก่า ชื่อเขาเองปรากฏอยู่ในเอกสาร ใจเขาสถาน เขาไม่สามารถพูดอะไรออกมาได้ เด็กนักเรียนและครูทุกคนยืนรอบๆ สายตาเต็มไปด้วยความประหลาดใจและความเคารพ ชายชราหันไปมองพวกเขา อย่าตัดสินคนด้วยสิ่งที่เห็นเพียงผิวเผิน บางครั้งสิ่งที่เราเห็นเป็นเพียงเศษเสี้ยวของความจริง ผู้อำนวยการก้มหน้าลง น้ำตาไหลไม่หยุด หัวใจเต็มไปด้วยความสำนึกผิดและความสลด เขารู้ว่าตลอดชีวิตเขาอาจไม่มีโอกาสชดเชยทั้งหมด แต่เขาสัญญาในใจว่า จะไม่ให้ความเข้าใจผิดทำร้ายใครอีก ชายชราหันหลังเดินไปช้าๆ ทุกก้าวเต็มไปด้วยความสงบและความมั่นคง แต่ความรู้สึกในลานนั้นยังคงสะเทือนใจทุกคน ผู้อำนวยการคุกเข่าลงอีกครั้ง เงยหน้ามองชายชรา ขอให้ผมมีโอกาสแก้ไข และจดจำบทเรียนนี้ตลอดชีวิต ทุกคนในลานรับรู้ถึงพลังของความเมตตา และความผิดพลาดเพียงไม่กี่นาทีสามารถเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตได้ ความเงียบค่อยๆแตกออกเป็นเสียงถอนหายใจ และทุกสายตาที่มองชายชราเต็มไปด้วยความเคารพ ชายชราหยุดเดินกลางลาน แสงแดดยามบ่ายตกกระทบหลังคาอาคารเก่า เงาของเขาทาบยาวบนพื้นซีเมนต์ที่แตกร้าว ผู้อำนวยการยังคงคุกเข่า เขาได้ยินเสียงลมหายใจของตนเองชัดเจน ชายชราหันกลับมาอีกครั้ง สายตานั้นลึกและเงียบงัน เหมือนซ่อนบางสิ่งที่ยังไม่ถูกเปิดเผย เขาค่อยๆเอื้อมมือเข้าไปในเสื้อโค้ทเก่า ผู้อำนวยการกลั้นหายใจ เสียงกระดุมโลหะกระทบกันเบาๆ ทุกคนรอบลานหยุดขยับ เด็กนักเรียนคนหนึ่งรู้สึกขนลุก ครูบางคนเริ่มจับแขนกันแน่น บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ชายชราหยิบป้ายชื่อออกมา เป็นป้ายสีซีดขอบหลุดลุ่ย ชื่อถูกขูดจนจาง แต่โลโก้โรงเรียนยังคงเห็นชัด หัวใจผู้อำนวยการเต้นแรงขึ้นอีก เขาจ้องป้ายนั้น ภาพความทรงจำเก่าๆไหลบ่าเข้ามา เสียงระฆัง สนามดิน ครูคนหนึ่งที่หายไปอย่างไม่มีคำอธิบาย เหงื่อเย็นไหลลงตามสันหลัง ชายชราพูดเสียงต่ำ ก่อนที่คุณจะมาเป็นผู้อำนวยการที่นี่ ฉันยืนอยู่ตรงจุดเดียวกันนี้ทุกเช้า คำพูดนั้นทำให้หลายคนตะลึง ผู้อำนวยการเงยหน้าขึ้นช้าๆ สายตาทั้งสองสบกัน ความเงียบกลับมาครอบงำอีกครั้ง เหมือนเวลาหยุดนิ่ง ลมพัดผ่านแต่ไม่มีใครรู้สึกถึงความเย็น ชายชราคลี่ป้ายชื่อออก ด้านหลังมีรอยเขียนด้วยลายมือจางๆ เป็นวันเดือนปี เป็นเหตุการณ์ที่ไม่มีใครกล่าวถึงมานาน ผู้อำนวยการเริ่มสั่นโดยไม่รู้ตัว อีกก้าวหนึ่ง ชายชราเข้ามาใกล้ ใกล้จนได้กลิ่นฝุ่นและกระดาษเก่า เสียงของเขาแผ่วแต่ชัดเจน วันนั้นมีคนตัดสินฉันโดยไม่ถามความจริง ผู้อำนวยการตัวแข็ง คำพูดนั้นเหมือนค้อนหนักทุบกลางอก เสียงรอบตัวหายไป เหลือเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแรงและสั่นไหว ชายชราหายใจเข้าลึก มือกำป้ายชื่อแน่น นิ้วที่เหี่ยวย่นสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังคงแน่วแน่และมั่นคง นักเรียนบางคนเริ่มรู้สึกกดดัน เหมือนอากาศรอบตัวหนาขึ้น ครูหลายคนหลบสายตา ไม่มีใครกล้าเอ่ยคำใด ชายชราขยับเข้าใกล้อีกก้าว รองเท้าเก่าขูดกับพื้นดังแผ่ว เสียงนั้นดังชัดราวกับขยายในหูทุกคน ผู้อำนวยการกลืนน้ำลายอย่างยากลำบาก ชายชราพูดต่อ ฉันถูกกล่าวหาต่อหน้าทุกคน เหมือนกับวันนี้ คำพูดกระแทกกลางลาน ความเงียบแผ่ซ่าน ผู้อำนวยการรู้สึกเหมือนขาไร้แรง เหงื่อซึมออกจากฝ่ามือ สายตาสั่นไหวเมื่อมองใบหน้าชายชรา ความรู้สึกผิดกลืนกินหัวใจอย่างช้าๆ ชายชราหันไปมองนักเรียน เด็กหลายคนเม้มปากแน่น บางคนกำมือโดยไม่รู้ตัว บรรยากาศหนักอึ้งจนแทบหายใจไม่ออก ฉันหายไปจากที่นี่ โดยไม่มีโอกาสอธิบาย เสียงชายชรานิ่ง แต่คำพูดกลับสั่นสะเทือน ผู้อำนวยการเริ่มเข้าใจบางสิ่ง ความทรงจำที่ถูกฝัง ชื่อที่ถูกลบ เรื่องราวที่ไม่มีอยู่ในเอกสาร ลมพัดแรงอีกครั้ง ใบไม้ปลิววนเหนือศีรษะ ผู้อำนวยการรู้สึกหนาวแม้แดดจ้า เขาเงยหน้าช้าๆ สายตาของชายชราจ้องเขาโดยไม่หลบ เหมือนรอคำตอบ เหมือนรอการยอมรับ ความเงียบยิ่งบีบหัวใจ ชายชราเอ่ยประโยคถัดไปด้วยเสียงต่ำ เสียงนั้นชัดเจนจนไม่มีใครลืม และคนที่กล่าวหาฉันในวันนั้น สวมตำแหน่งเดียวกับคุณในวันนี้ ผู้อำนวยการรู้สึกเหมือนพื้นยุบลงใต้เข่า ลมหายใจขาดห้วง ความจริงกระแทกเข้ามาโดยไม่ให้ตั้งตัว เสียงกระซิบดังขึ้นรอบลาน นักเรียนเริ่มมองหน้ากัน ครูบางคนหน้าซีด ชื่อเหตุการณ์เก่าๆเริ่มผุดขึ้นในความคิด ชายชรายืนตรง แสงแดดตกกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยรอยเวลา แต่แววตายังคมและชัดเจน เหมือนยังจดจำทุกวินาทีของอดีตได้ครบถ้วน วันนั้น ฉันพยายามอธิบาย เสียงเขาแผ่ว แต่ทุกคำชัดเจนราวเสียงกลองในอก ผู้อำนวยการกำหมัดแน่น เล็บจิกเข้าเนื้อ ความสับสนและความละอายไหลบ่าพร้อมกัน ความทรงจำที่ไม่อยากจำเริ่มกลับมา ภาพชายคนหนึ่งถูกพาออกจากโรงเรียน สายตานักเรียนมองด้วยความกลัว ไม่มีใครกล้ายืนข้างเขา ไม่มีใครถามความจริง ชายชราหัวเราะเบาๆ เป็นเสียงแห้งและสั้น เสียงนั้นทำให้หลายคนขนลุก ไม่ได้เต็มไปด้วยความสนุก แต่เต็มไปด้วยบาดแผล ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อแก้แค้น เขาพูดช้าๆ ทุกคำหนักหน่วง เหมือนกดทับหัวใจของคนฟัง ผู้อำนวยการเงยหน้าขึ้น ดวงตาแดงก่ำ ร่างกายสั่นโดยไม่อาจควบคุม เสียงของตนเองไม่ยอมออกมา ชายชรามองไปรอบลาน มองอาคาร มองธง มองนักเรียนที่ยืนเงียบงัน เหมือนกำลังตัดสินใจบางอย่าง เขาค่อยๆเปิดเสื้อโค้ทอีกครั้ง หยิบแฟ้มเอกสารสีน้ำตาลหม่นออกมา แฟ้มหนาและเต็มไปด้วยฝุ่น ผู้อำนวยการรู้สึกใจหล่นวูบ ชายชราวางแฟ้มลงบนพื้น ต่อหน้าทุกคน เสียงกระทบพื้นดังชัด เหมือนสัญญาณเริ่มต้นของความจริง เขาพูดด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ทั้งหมดนี้ คือสิ่งที่โรงเรียนพยายามลืม ผู้อำนวยการจ้องแฟ้มใบนั้น เหมือนจ้องหลุมลึกที่ไม่มีที่สิ้นสุด หัวใจเต้นแรงจนเจ็บหน้าอก เขารู้สึกถึงแรงกดดันจากสายตาทุกคู่ ชายชราคุกเข่าลงช้าๆ เปิดแฟ้มด้วยมือที่สั่นเล็กน้อย กลิ่นกระดาษเก่าอบอวลในอากาศ เอกสารข้างในเหลืองซีดและมีรอยพับ เขาหยิบกระดาษแผ่นแรกขึ้นมา ตราประทับของโรงเรียนยังคงชัด วันที่บนเอกสารทำให้อาจารย์บางคนเบิกตากว้าง เป็นวันที่ควรถูกลบออกจากความทรงจำ ชายชราวางเอกสารเรียงบนพื้น ทีละแผ่น ช้าและตั้งใจ เหมือนกำลังสร้างหลักฐานให้เห็นต่อหน้าทุกคน นักเรียนแน่นิ่ง ไม่มีใครกล้าขยับ แม้แต่เสียงหายใจก็เบาลง ความเงียบเริ่มอึดอัดจนบีบคอ ผู้อำนวยการเห็นลายเซ็น เป็นลายเซ็นที่คุ้นตา ลายเซ็นของคนที่เขาเคยเคารพ มือสั่นจนต้องวางลงกับพื้น ชายชราพูดต่อ ฉันถูกกล่าวหาว่าขโมยงบประมาณ แต่ในแฟ้มนี้ มีคำสั่งย้ายเงินที่ไม่ได้มาจากฉัน สายตาทุกคู่หันไปมองผู้อำนวยการ แรงกดดันถาโถมเข้ามาพร้อมกัน เหงื่อไหลเข้าตา ทำให้มองภาพตรงหน้าไม่ชัด ชายชราหยิบรูปถ่ายอีกใบ เป็นภาพมุมอาคารเดียวกันกับวันนี้ มีชายหนุ่มยืนอยู่ หน้าเรียบเฉย ในชุดครูฝึก ผู้อำนวยการจำภาพนั้นได้ ร่างกายเย็นเฉียบ เหมือนเลือดหยุดไหลชั่วขณะ เขารู้ว่าเรื่องนี้ไม่อาจหยุดแล้ว ชายชราวางรูปถ่ายนั้นลงบนแฟ้ม ยื่นมือออกไปเล็กน้อย หนึ่งในคนที่ยืนดูฉันถูกกล่าวหา ยืนอยู่ตรงนี้ในวันนี้ ลมพัดแรงอีกครั้งธงโรงเรียนกระพือเสียงดัง หัวใจผู้อำนวยการจมดิ่ง เมื่อเขาเริ่มเข้าใจว่า อดีตกำลังทวงคำตอบทีละขั้นผู้อำนวยการรู้สึกเหมือนเลือดในร่างเย็นลง ภาพอดีตซ้อนทับกับปัจจุบันอย่างช้าๆ เสียงผู้คนในวันนั้นดังกลับมาในหัว เสียงหัวเราะ เสียงกล่าวหา และความเงียบของเขาเอง ชายชรามองตรงมาที่ผู้อำนวยการ สายตาไม่โกรธ ไม่อ้อนวอน แต่หนักแน่นจนทำให้ใจสั่น เหมือนกำลังวัดน้ำหนักความรับผิดชอบในใจเขา วันนั้น คุณยืนอยู่ตรงนั้น นิ้วมือเหี่ยวย่นชี้ไปยังมุมลาน ตรงตำแหน่งเดียวกับที่ครูหลายคนยืนในวันนี้ ตำแหน่งที่ปลอดภัย และเงียบงัน ผู้อำนวยการพยายามลุก แต่ขากลับไร้เรี่ยวแรง พื้นเย็นแข็งกดทับหัวเข่า ความอับอายแล่นผ่านกระดูกสันหลัง นักเรียนเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติ บางคนเริ่มน้ำตาคลอ บางคนกำมือแน่น เหมือนต้องการยึดบางอย่างเอาไว้ เพื่อไม่ให้ความจริงตรงหน้าหลุดลอย ชายชราหยิบเอกสารอีกแผ่น กระดาษส่งเสียงกรอบเบาๆ มีคนรู้ความจริง แต่เลือกเงียบ คำพูดนั้นไม่ดัง แต่กระแทกใจทุกคน ผู้อำนวยการเงยหน้าช้าๆ ริมฝีปากสั่น ดวงตาแดงก่ำ เขาจำสายตาของตัวเองในอดีตได้ดี สายตาที่เลือกหลบเพื่อรักษาอนาคตของตน ลมพัดผ่านลานอีกครั้ง เมฆก้อนใหญ่ค่อยๆบังแสงแดด เงามืดคลุมพื้นที่ทั้งหมด บรรยากาศเย็นลงอย่างประหลาด ชายชรายืนขึ้น เก็บเอกสารกลับเข้าที่ แฟ้มสีน้ำตาลแนบกับอก ความเงียบทำร้ายคนได้นานกว่าคำโกหก ผู้อำนวยการรู้สึกเหมือนคำพูดนั้นแทงลึก เสียงนาฬิกาในอาคารดังชัด แต่ละวินาทีหนักอึ้ง เหมือนกำลังนับถอยหลังบางอย่าง นักเรียนทุกคนจับตามอง ครูหลายคนเริ่มหลบสายตา และในความเงียบนั้น ผู้อำนวยการเริ่มเข้าใจว่า การคุกเข่าเมื่อไม่กี่นาทีก่อน อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของราคาที่เขาต้องจ่าย ผู้อำนวยการยืนไม่ไหวอีกต่อไป เขาทิ้งน้ำหนักตัวลงกับพื้น มือทั้งสองค้ำเอาไว้ เสียงหอบดังในความเงียบที่กดทับ สายตาของเขาเลื่อนลงไปที่แฟ้ม เหมือนมองเห็นปีที่สูญหาย เห็นความผิดที่เขาเคยปิดตา เห็นคนหนึ่งถูกตัดสินโดยไม่มีใครยื่นมือให้ ชายชรายังยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ขยับ ไม่เร่ง ไม่กดดัน เพียงรอให้ความจริงจมลึกลงในใจอีกฝ่าย คุณอาจลืม ชายชรากล่าวเสียงเรียบ แต่ความเจ็บปวดไม่เคยลืมคุณ ผู้อำนวยการหลับตา น้ำตาไหลลงข้างแก้ม ไม่มีคำแก้ตัวใดออกมาจากปาก ลมพัดแรงเหมือนต้องการพัดพรากเกียรติที่เขายึดถือ นักเรียนหลายคนเผลอถอยหลัง ความจริงในลานกว้างวันนี้ หนักแน่นจนแทบยืนไม่ไหว บางคนเริ่มร้องไห้โดยไม่รู้เหตุผล ชายชราก้มลง หยิบรูปถ่ายเก่าอีกใบ เป็นภาพเขาในชุดครู ยืนอยู่หน้าชั้นเรียน รอยยิ้มของชายหนุ่มในภาพเต็มไปด้วยความหวัง เขายื่นรูปนั้นให้ผู้อำนวยการ ฉันเคยรักที่นี่ เสียงเขาสั่นเล็กน้อย แต่ยังหนักแน่น ผู้อำนวยการมองรูปนั้น มือสั่นจนจับแทบไม่อยู่ ความทรงจำที่ถูกกลบเริ่มผุดขึ้นทีละชั้น เหมือนสายหมอกถูกฉีกออกด้วยความจริง เสียงหนึ่งดังจากกลุ่มครู เบา แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ท่านผู้อำนวยการตอนนั้นท่านอยู่ในเหตุการณ์ใช่หรือไม่ ทุกสายตาหันกลับมาที่เขา ความเงียบย้อนกลับมา หนักกว่าเดิม เหมือนแม้แต่ลมหายใจก็ไม่กล้าเคลื่อนไหว ผู้อำนวยการค่อยๆเงยหน้า ดวงตาแดงก่ำ ริมฝีปากสั่น เสียงแตกพร่า แต่เป็นคำที่ทุกคนรอ ใช่ ผมอยู่ที่นั่น ลานทั้งลานนิ่งสนิท ไม่มีเสียงร้อง ไม่มีเสียงซุบซิบ มีเพียงน้ำหนักของคำสารภาพที่ถาโถมลงมา ชายชราหลับตา หายใจเข้าลึก เหมือนปลดบางอย่างที่แบกมานาน แต่ยังไม่หันหลังกลับ เขากล่าวช้าๆ ทุกคำชัดเจนจนเหมือนสะกิดหัวใจผู้ฟัง และตอนนี้ถึงเวลาที่คุณต้องฟังเรื่องที่ไม่มีใครบันทึกไว้ในเอกสารใด ผู้อำนวยการเงยหน้าค้าง คำพูดนั้นเหมือนกดอากาศออกจากปอด เขารู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนเล็กๆใต้ฝ่าเท้า เหมือนพื้นกำลังรับรู้สิ่งที่กำลังจะถูกเปิดเผย ชายชราเงยหน้ามองท้องฟ้า เมฆหนาทึบเคลื่อนตัวช้าๆ แสงแดดอ่อนลงจนลานดูหม่นลงทันที บรรยากาศเย็นผิดปกติ เสียงของเขาดังขึ้นอีกครั้ง หนัก ช้า และมั่นคง วันนั้นไม่ได้มีแค่ฉันที่ถูกกล่าวหา นักเรียนเริ่มกระสับกระส่าย ครูบางคนหน้าเริ่มซีด ลมหายใจของหลายคนถี่ขึ้น ความรู้สึกบางอย่างกำลังก่อตัว ชายชราหันมามองผู้อำนวยการอีกครั้ง มีเด็กคนหนึ่ง ยืนดูทุกอย่าง น้ำเสียงไม่สั่น แต่ความหมายแทงลึก ผู้อำนวยการขมวดคิ้ว หัวใจเต้นแรงขึ้นโดยไม่เข้าใจเหตุผล ความทรงจำในอดีตเริ่มเคลื่อนไหว เหมือนบางสิ่งกำลังพยายามโผล่ขึ้นมา ชายชรายกมือชี้ไปทางอาคารเรียนหลังเก่า หน้าต่างไม้สีลอก บานหนึ่งปิดเอียง เด็กคนนั้น ได้ยินทุกคำกล่าวหา เห็นทุกคนหันหลังให้ฉัน ลมพัดแรงผ่านลาน เสียงกระทบของธงดังชัด หลายคนรู้สึกแน่นหน้าอก นักเรียนบางคนกลั้นน้ำตาไม่อยู่ ผู้อำนวยการเริ่มหายใจไม่สม่ำเสมอ เขารู้สึกถึงบางอย่างในอก ความรู้สึกที่คุ้นเคยอย่างน่ากลัว ความรู้สึกของเด็กคนหนึ่งที่เคยยืนเงียบ ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ ใกล้จนผู้อำนวยการเห็นรอยสั่นที่มุมปาก เด็กคนนั้นโตขึ้นพร้อมคำถามที่ไม่มีใครตอบ เสียงนาฬิกาจากอาคารดังขึ้นอีกครั้ง ดัง ชัด เหมือนกำลังเร่งบางสิ่ง ผู้อำนวยการกำมือแน่น ชายชราหยุด มองลึกเข้าไปในดวงตาผู้อำนวยการ นิ่ง ยาว จนลานทั้งลานเงียบสนิท ก่อนที่เขาจะเอ่ยประโยคถัดไป ประโยคที่ทำให้ผู้อำนวยการรู้สึกเหมือนโลกเริ่มเอียง เด็กคนนั้น คือลูกชายของฉัน ผู้อำนวยการรู้สึกเหมือนเสียงทุกอย่างดับลงทันที ลมหายใจหยุดชะงัก หัวใจเหมือนถูกบีบแน่นจนเจ็บ ภาพลานตรงหน้าพร่าเลือน คำพูดนั้นลอยค้างในอากาศ หนัก และเย็น นักเรียนหลายคนอ้าปากค้าง ครูบางคนทรุดตัวลงกับเก้าอี้ใกล้ๆ ชายชรายืนตรง ไหล่ยกขึ้นเล็กน้อยราวกับต้องรับน้ำหนักของความจริง วันนั้น ลูกฉันกลับบ้านโดยไม่พูดอะไร น้ำเสียงยังคงนิ่ง แต่ปลายเสียงสั่นบางอย่าง ผู้อำนวยการรู้สึกถึงแรงสะเทือนในอก มือสั่นจนต้องกดลงกับพื้น เขาจำเด็กชายคนหนึ่งได้ เด็กที่ยืนหลบหลังเสา ดวงตากลมโตจ้องเหตุการณ์ทั้งหมด ชายชรามองไปยังกลุ่มนักเรียน เขาถามฉันว่าสิ่งที่ครูพูด คือความจริงหรือไม่ ลมพัดผ่าน เสียงนั้นเหมือนฉีกหัวใจคนฟัง ผู้อำนวยการหลับตา ความทรงจำพุ่งเข้ามา เด็กชายคนนั้น ไม่ร้องไห้ ไม่โวยวาย เพียงยืนเงียบ หลังจากวันนั้น เขาไม่อยากมาโรงเรียนอีก ชายชราพูดช้า ทุกคำเหมือนรอยเฉือน นักเรียนบางคนก้มหน้า บางคนกำมือแน่น ความรู้สึกหนักอึ้งปกคลุมลานทั้งหมด เหมือนอากาศไม่ยอมไหลผ่าน ผู้อำนวยการเริ่มสั่น ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะความผิด ความผิดที่สะสมมานานโดยไม่รู้ตัว ชายชราก้าวเข้ามาใกล้ ระยะห่างหายไปทีละน้อย เด็กคนนั้นโตขึ้น พร้อมคำถามว่า ทำไมคนดีถึงถูกไล่ออก และทำไมผู้ใหญ่ถึงเงียบ ผู้อำนวยการเงยหน้า น้ำตาคลอ ริมฝีปากสั่น เสียงของตนเองแผ่วราวกับไม่อยากได้ยิน เขาเป็นอย่างไรต่อ ชายชรานิ่งไปครู่หนึ่ง สายตาเลื่อนไปยังอาคารเรียน สนาม และต้นไม้เก่า เหมือนมองหาคำตอบในอดีต เขาหายใจเข้าลึก ก่อนกล่าวด้วยเสียงต่ำ เขาไม่เชื่อในความยุติธรรมอีก ตั้งแต่วันนั้น ผู้อำนวยการรู้สึกเหมือนโลกหมุนช้า ความผิดและความสำนึกจมดิ่งเข้าหัวใจ มือของเขาสั่นจนแทบจับแฟ้มไม่อยู่ เหงื่อไหลลงตามคอ ชายชรามองเขาอย่างนิ่งสงบ สายตาเต็มไปด้วยความเศร้าและความทรงจำ และวันนี้ ลูกฉันยืนอยู่ตรงนี้ มองคุณด้วยสายตาที่ไม่เคยลืม ผู้อำนวยการเงยหน้าขึ้น สายตาไปหยุดที่ชายหนุ่มคนหนึ่ง ยืนอยู่มุมลาน ดวงตาเข้ม แต่มีความเจ็บปวดชัดเจน ทุกคนเงียบ เหมือนลมหายใจทุกคนถูกกักเอาไว้ ชายชราก้าวเข้าไปใกล้แฟ้มอีกครั้ง เปิดออกอย่างระมัดระวัง ทุกสิ่งที่คุณเข้าใจผิด ทุกคำกล่าวหา ทั้งหมดมีหลักฐานเก็บไว้ในนี้ ผู้อำนวยการมองแฟ้ม และเห็นใบหน้าของเด็กชาย ใบหน้าที่เขาเคยลืม แต่ไม่เคยลืมความผิดที่ตนเองเคยก่อ คุณเข้าใจไหม เสียงชายชรานิ่ง แต่หนักแน่น เหมือนกำลังเรียกร้องความรับผิดชอบ หัวใจผู้อำนวยการเหมือนหยุดเต้น ทุกคำตอบถูกเปิดเผย ทุกความลับเก่าถูกฉายให้เห็นชัด ความเงียบปกคลุมลานทั้งหมด ลมพัดแรง เหมือนพาอดีตกลับมาสู่ปัจจุบัน ชายชราหยิบเอกสารอีกใบ ชี้ไปที่ชื่อและลายเซ็น สิ่งนี้พิสูจน์ว่า คุณไม่ควรตัดสินใครเพียงเพราะความเห็นเบื้องต้น ผู้อำนวยการคุกเข่าลงอีกครั้ง น้ำตาไหลเต็มหน้า เสียงสั่นเครือ ผมไม่ผิดไปแล้ว ผมสำนึกทุกอย่าง ชายชราหันไปยังลูกชาย สายตาที่ลูกชายมองผู้อำนวยการ เต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ยังมีความสงบ ทุกสายตาที่อยู่รอบลานเงียบงัน เหมือนรอคำตัดสินสุดท้าย ชายชราหายใจเข้าลึก มือกำแฟ้มแน่น ก่อนกล่าวคำสุดท้ายที่ทำให้ทุกคนขนลุก และนี่คือบทเรียนของทุกคน ที่ไม่มีใครอยากเรียน แต่ต้องเรียนรู้ ความเงียบกลับมาอีกครั้ง หนักแน่น ลึก เหมือนฝังลงไปในหัวใจทุกคน ผู้อำนวยการยังคงคุกเข่า และรู้ว่าชีวิตของเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปผู้อำนวยการเงยหน้าขึ้นช้าๆ ดวงตายังคงแดงก่ำ ริมฝีปากสั่น แต่ความเงียบรอบลานกลับหนักแน่น ทุกสายตาจ้องมองเขาอย่างไม่ละสาย ชายชราก้าวถอยไปเล็กน้อย แฟ้มแนบอกแน่น สายตายังคงจับจ้องผู้อำนวยการ ทุกคำพูดของคุณเมื่อเช้านี้ ทุกการตัดสินใจโดยไม่สอบถามความจริง มันไม่ใช่เรื่องเล็ก ผู้อำนวยการพยักหน้า แต่ไม่สามารถพูดอะไรได้ หัวใจเหมือนถูกกำมือขนาดใหญ่บีบแน่น ทุกลมหายใจเหมือนมีน้ำหนัก ชายชราหยิบเอกสารอีกแผ่น เปิดเผยภาพถ่ายเก่า ภาพของครูบางคน นักเรียนบางคน และชายชราที่ถูกกล่าวหา ทุกคนอยู่ในเหตุการณ์เดียวกัน คุณเห็นหรือยัง เสียงชายชราเรียบแต่หนักแน่น ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะความไม่เข้าใจ และการตัดสินใจโดยไม่ฟังความจริง ผู้อำนวยการก้มหน้าลง น้ำตาไหลริน เขารู้สึกถึงความเจ็บปวดทั้งในอดีตและปัจจุบัน ความผิดและความสำนึกรวมกัน จนแทบไม่สามารถทนได้ นักเรียนบางคนก้มหน้า ครูบางคนกลั้นหายใจ ทุกคนรับรู้ถึงความจริงที่กำลังเปิดเผย และความรุนแรงของคำว่า ตัดสินโดยไม่ฟังความจริง ชายชรายกมือขึ้นช้าๆ เหมือนยื่นให้โอกาสครั้งสุดท้าย คุณพร้อมที่จะฟังทุกอย่างหรือยัง ผู้อำนวยการพยักหน้าอย่างช้าๆ เสียงสั่น ผมพร้อมขอรับฟังทุกอย่าง ชายชราหายใจเข้าลึก สายตาเหลือบมองลูกชาย และพูดด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความหนักแน่น สิ่งที่คุณจะได้ยินต่อไป จะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล ความเงียบกลับปกคลุมลานอีกครั้ง หนักแน่น และเต็มไปด้วยความตึงเครียด เหมือนทุกลมหายใจถูกกลืนหาย พร้อมสำหรับความจริงที่จะเปิดเผยต่อหน้าชายชราหยุดยืนเงียบ ลมหายใจยาวและช้า สายตาจ้องไปที่ผู้อำนวยการ เหมือนพยายามชั่งน้ำหนักความสำนึกผิดในใจอีกฝ่าย จากนั้นเขาเปิดปาก เสียงต่ำและหนักแน่น วันนั้นฉันไม่ได้ถูกกล่าวหาเพียงคนเดียว ทุกคำพูดเหมือนตอกย้ำความเงียบในลาน นักเรียนครูและผู้อำนวยการเองหยุดหายใจ ชายชราหยิบเอกสารอีกแผ่น เผยให้เห็นชื่อและเหตุการณ์ย้อนหลังหลายปี มีหลายคนที่ถูกมองข้ามถูกตัดสินโดยไม่มีใครฟัง และเด็กชายคนนั้นลูกของฉัน เห็นทุกสิ่งโดยไม่เข้าใจ เขาได้รับบาดแผลทางใจตั้งแต่นั้น ผู้อำนวยการตัวแข็ง ทุกคำเหมือนมีดคมแทงใจ เขารู้ว่าความผิดของเขาไม่ใช่แค่ต่อชายชรา แต่รวมถึงอนาคตของเด็กคนหนึ่งด้วย ชายชราพูดต่อ และตอนนี้ คุณอยู่ในจุดเดียวกับฉันในวันนั้น คุณต้องเลือก จะฟังและเรียนรู้หรือจะปล่อยให้ความเงียบทำร้ายต่อไป ผู้อำนวยการพยักหน้า มือสั่น น้ำตาไหล เขารู้สึกถึงแรงกดดันของอดีตที่ถาโถมเข้ามา ความรับผิดชอบของเขาไม่ใช่เรื่องเล็กอีกต่อไป ลมพัดแรงขึ้น ใบไม้ปลิววน ความเงียบของลานเต็มไปด้วยความตึงเครียด ชายชรามองลูกชาย ลูกชายมองผู้อำนวยการ ดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีใครตอบ ชายชราหยิบแฟ้มเอกสาร เปิดออกอย่างช้าๆ ทุกหน้าเต็มไปด้วยหลักฐาน และเรื่องราวที่ไม่เคยถูกเปิดเผย ผู้อำนวยการก้มลง พร้อมที่จะฟังทุกความจริง ชายชราพูดด้วยน้ำเสียงนิ่งแต่หนักแน่น ทั้งหมดนี้คือความจริง และคุณต้องรับฟังให้ครบทุกคำ ก่อนที่คุณจะก้าวออกจากลานนี้ ความเงียบปกคลุมอีกครั้ง แต่ครั้งนี้หนักแน่น และเต็มไปด้วยความคาดหวัง ผู้อำนวยการรู้ว่าชีวิตเขากำลังเปลี่ยนไปตลอดกาล